Life-long Learning การเรียนรู้ตลอดชีวิต กุญแจสู่ความสำเร็จในโลกที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะทุกอย่างเปลี่ยนไปไวมากๆ ใครที่หยุดเรียนรู้ก็ยากที่จะตามโลกยุคใหม่ได้ทัน ดังนั้น การมี mindset ที่รักในการเรียนรู้ตลอดชีวิต เข้าใจความหมายของการเรียนรู้ และรู้ว่าการเรียนรู้คืออะไร ฝักใฝ่เรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งต่างๆ พร้อมทั้งนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาปรับใช้ในการทำงาน
ระยอง ยะลา
ดิฉัน นางสาวเรนุมาศเบิกคุณทศ ขอยกตัวอย่างบุคคลต้นแบบ ที่พร้อมเรียนรู้ด้วยตนเองและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนประสบความสำเร็จตามฝันที่วาดไว้ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อเบ่งดวงกะยอม ปัจจุบันแม่เป็นนักศึกษา สกร.อำเภอนาดูน และเป็นหมอนวดแผนไทยบ้านขี้เถ้า ตำบลหนองคู กว่าสิได้มาเป็นหมอนวดแผนไทย ทุกมื้อนี้แม่ก็พัฒนาตัวเองให้มีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปปรับใช้ทั้งกับการทำงานและอาชีพที่เรารัก ถ้าสรุปง่ายๆก็คือ เพราะชีวิตคนเราบ่แม่นเส้นตรงที่ต้องรอให้ไผมาขีดเส้นทางให้เดินตาม เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ อย่าหยุดการเรียนรู้ของคนที่อยู่กับที่ การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือคำตอบใช้ชีวิตของเราให้มีคุณภาพ ด้วยการเพิ่มเติมค่าให้กับตัวเองผ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิต